เผลอเหยียบสัตว์ตายแล้วใจสั่น นั่นแหละธรรมะกำลังปรากฏ The mind that shakes when truth appears. ธรรมะที่มีชีวิต พระเซ็นพูดน้อยแต่ลึก พี่กันเป็นเสียงของความเข้าใจที่เริ่มแตกออกจากศรัทธาแบบเก่า ส่วนน้าหน่องคือใจของคนทั่วไปที่ยังขวนขวายอยากเป็นคนดี แต่ยังไม่เห็นความจริงแท้ เสียงน้ำในลำธารยังคงไหลเอื่อยเช่นเดิม ลมอ่อนพัดผ่านยอดไผ่ เสียงใบไม้เสียดสีกันอย่างนุ่มนวล พระเซ็นนั่งนิ่งอยู่บนโขดหิน ดวงตาหลับเหมือนกำลังฟังเสียงธรรมะจากทุกทิศทาง น้าหนองเดินเข้ามาช้าๆ สีหน้าหม่น เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงสั่น พระอาจารย์ครับ เมื่อเช้าผมเดินจงกรมอยู่ในป่า แล้วเผลอเหยียบตัวแมลงตาย ผมรู้ทันทีเลยครับ แล้วใจมันมันสะเทือนแรงมาก รู้สึกผิด รู้สึกว่าผมยังไม่บรรลุธรรมจริง ๆ อย่างที่คิด พระเซ็นเปิดตาช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเมตตา เจ้ารู้ไหมนะหน่อง นั่นแหละคือธรรมะที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ตอนที่เจ้าไม่พลาด แต่มันปรากฏตอนที่เจ้ารู้ตัวว่าใจสั่นนั่นเอง หน่องก้มหน้า แต่ผมผิดจริง ๆ ครับพระอาจารย์ ผมทำให้ชีวิตหนึ่งต้องจบลง ทั้งที่ผมตั้งใจจะไม่เบียดเบียนใครเลย ผมรู้สึกว่าผมล้มเหลว พระเซ็นยิ้มบาง คนที่รู้ว่าตัวเองผิด ยังไม่ผิดหรอกนะหน่อง คนที่หลงคิดว่าตัวเองไม่ผิดต่างหาก ที่ยังไม่เห็นความจริง ธรรมะไม่ได้อยู่ในความดีของเจ้า แต่มันอยู่ในความจริงที่เจ้ากำลังเห็นอยู่ตอนนี้
พี่กันนั่งนิ่งฟังเงียบๆก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ พระอาจารย์ครับ พี่เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ตอนที่เผลอทำร้ายใครโดยไม่ได้ตั้งใจ ใจมันเจ็บเหมือนโดนเผา แล้วพี่ก็โทษตัวเองอยู่นาน คิดว่าพี่ไม่ดีพอ พระเซ็นหันมามอง พี่กัน ความเจ็บนั้นไม่ใช่โทษ แต่เป็นแสง เมื่อเจ้าเจ็บเพราะเห็นความจริง เจ้ากำลังกลับบ้าน ไม่ต้องผลักมันออก ความรู้สึกผิดก็เป็นธรรมะ เพราะมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ น้าหน่องเงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่อเต็มขอบตา แปลว่าผมไม่ต้องโทษตัวเองใช่ไหมครับ พระอาจารย์ พระเซ็นส่ายหน้าเบาๆ ไม่ต้องโทษ ไม่ต้องลืม แค่เห็นมัน อย่าหลบหน้า เจ้ามีความตั้งใจดี ความตั้งใจนั้นบริสุทธิ์ แต่ชีวิตมีทางของมันเอง ธรรมะไม่ได้อยู่ที่เจ้าไม่พลาด แต่อยู่ที่เจ้าเห็นความพลาดนั้นโดยไม่หนี พี่กันมองผืนน้ำที่สะท้อนแสงแดดยามเช้า พี่เข้าใจแล้วค่ะพระอาจารย์ เหมือนเงาในน้ำ ถึงเราจะทำให้น้ำไหว เงาก็แค่สั่นตาม แต่สุดท้ายมันก็กลับมาเรียบเอง ธรรมะก็คงเป็นแบบนั้น พระเซ็นพยักหน้า ใช่แล้วพี่กัน ใจที่สั่นไม่ได้แปลว่าผิด มันแปลว่ายังมีชีวิต และเมื่อเจ้ามองความสั่นโดยไม่ตัดสิน มันจะค่อยๆสงบเอง เหมือนน้ำที่นิ่ง เพราะไม่ฝืนจะนิ่ง นองถอนหายใจยาว เหมือนยกภูเขาออกจากอก พระอาจารย์ครับ ผมว่าผมเริ่มเห็นแล้ว ความทุกข์ของผมไม่ใช่เพราะสัตว์ตาย แต่เพราะผมยังอยากเป็นคนดี โดยไม่เห็นว่าความดีจริงๆ มันไม่มีผู้ทำ พระเซ็นยิ้มด้วยสายตาที่อ่อนโยน พูดได้ดีมากนะหน่อง ความดีที่แท้ไม่ต้องมีชื่อ ไม่ต้องประกาศ และไม่ต้องกลัวหายไป ความดีจริงอยู่ในใจที่ไม่ต้องรักษาความดีไว้เลย ลมพัดผ่านเบาๆ ใบไผ่ร่วงลงสู่ผิวน้ำ เสียงแผ่วของมันเหมือนระฆังที่ไม่มีคนตี พระเซ็นพูดปิดท้ายช้าๆ เจ้าจงจำไว้ การบรรลุธรรมไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เจ้าหยุดสั่น แต่คือการเห็นความสั่นโดยไม่ต้องหยุดมัน ความนิ่งที่แท้ไม่ได้เกิดจากความพยายาม แต่มาจากใจที่ยอมรับทุกอย่างได้อย่างที่มันเป็น เสียงน้ำยังคงไหลต่อไปอย่างสงบ หมอกบางเคลื่อนผ่านพระเซ็น พี่กันและน้าหน่อง ไม่มีใครพูดอะไรอีกต่อไป เพราะทุกคำได้ละลายไปในความเงียบแล้ว ความเงียบที่สอนมากกว่าทุกคำพูด ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไม่พลาด แต่อยู่ในขณะที่เห็นความพลาดโดยไม่หนี คนที่ใจสั่นเพราะเห็นความจริงกำลังเข้าใกล้ธรรมะมากกว่าคนที่นิ่งเพราะหลอกตัวเอง
เสียงน้ำไหลรินดังต่อเนื่องราวกับลมหายใจของป่าไผ่ แสงอาทิตย์อ่อนส่องผ่านหมอกบาง ลงมาทาบใบไม้ที่ปลิวอยู่บนผิวน้ำ พระเซ็นนั่งนิ่งเหมือนภูเขา พี่กันกับน้าหนองนั่งอยู่ตรงข้ามอย่างสงบ แต่ในใจของหนองกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่จาง เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ พระอาจารย์ครับ ผมคิดถึงคำของท่านเมื่อวานที่บอกว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไม่พลาด แต่มันอยู่ในขณะที่เห็นความพลาดโดยไม่หนี ผมเข้าใจครับ แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ ผมว่าผมรู้นะครับ ผมรู้ธรรมะมาก อ่าน ฟัง คิด พิจารณา แต่บางครั้งผมก็ยังทุกข์ ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งที่รู้แล้วมันยังทุกข์ พระเซ็นลืมตาช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความนิ่ง พระเจ้ารู้ด้วยหัว แต่ยังไม่เห็นด้วยใจ
หน่องเงียบ มันต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ ผมก็พยายามเข้าใจด้วยใจนี่แหละ พระเซ็นยิ้มบาง การเข้าใจด้วยใจของเจ้าตอนนี้ยังมีผู้เข้าใจอยู่ มันยังมีคนอยู่ข้างในที่อยากเข้าใจ พอเจ้าคิดว่าตัวเองเข้าใจ นั่นแหละที่เจ้าห่างจากธรรมะมากที่สุด พี่กันที่นั่งฟังอยู่นิ่งๆ เอ่ยเบาๆ พระอาจารย์หมายความว่า ความเข้าใจเองก็เป็นกับดักเหรอคะ พระเซ็นพยักหน้า ใช่แล้วพี่กัน ความเข้าใจเป็นเหมือนเงาในน้ำ เมื่อเจ้ามองมัน เจ้าจะคิดว่ามันคือของจริง แต่พอเจ้าพยายามจับมันก็หายไป เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้าใจ มันคือสิ่งที่เห็นอยู่ก่อนจะเข้าใจ หนองขมวดคิ้ว แต่ถ้าไม่เข้าใจแล้วเราจะเดินทางได้ยังไงครับ พระอาจารย์ จะรู้ได้ยังไงว่าเรามาถูกทาง พระเซ็นมองสายน้ำ เจ้าดูน้ำสิ มันไม่ต้องรู้ว่ามันจะไหลไปไหน แต่มันก็ถึงทะเลทุกครั้ง เพราะมันไม่เคยสงสัยในทางของมัน ความรู้ที่แท้ไม่ได้เกิดจากการคิดว่ารู้ แต่มาจากการไม่ต้องรู้แล้ว เห็นว่าไม่มีอะไรให้รู้ พี่กันหลับตา พี่เรื่องเข้าใจแล้วค่ะ พระอาจารย์ เราชอบพยายามรู้ พยายามเข้าใจ จนกลายเป็นสิ่งที่บังการเห็น พอหยุดพยายาม มันกลับชัดเอง พระเซ็นยิ้ม ถูกแล้วพี่กัน ธรรมะไม่ได้ต้องการผู้เข้าใจ มันแค่รอให้เจ้าหยุดเป็นผู้รู้เสียก่อน ผู้รู้ไม่เคยเห็นธรรมะ เพราะธรรมะจะเห็นเองเมื่อไม่มีผู้รู้เหลืออยู่ หน่องพูดเสียงเบา งั้นผมที่คิดว่าตัวเองเข้าใจธรรมะมาตลอด ที่แท้ก็แค่คนที่ยังมืดอยู่สินะครับ พระเซ็นตอบ ไม่ใช่ว่ามืดนะหน่อง แค่เจ้ามองแสงด้วยตา แทนที่จะเป็นใจ ความสว่างจริงไม่ได้เกิดจากการเปิดตา แต่มันเกิดจากการปิดตาแล้วเห็นด้วยใจที่ไม่อยากเห็นอะไรอีก พี่กันหันมามองพระเซ็น พระอาจารย์คะ นั้นสิ่งที่คนเรียกว่าผู้บรรลุมันไม่มีจริงเหรอคะ พระเซ็นหัวเราะเบาๆ มีแต่ในคำพูดเท่านั้น พอใครเรียกว่าบรรลุ เขาก็สร้างผู้บรรลุขึ้นมา และนั่นเองคือตัวที่ยังไม่พ้น เพราะธรรมะที่แท้ไม่ต้องมีผู้บรรลุ มันบรรลุตัวมันเองอยู่ทุกขณะ เพียงแต่คนยังแยกตัวเองออกมาจากมัน หน่องนิ่งไปนานก่อนพูด พระอาจารย์ครับ ถ้าอย่างนั้นคนที่ยังยึดว่าตัวเองบรรลุก็ยังหลงใช่ไหมครับ พระเซ็นตอบ ถูกแล้วนะหน่อง คนที่บอกว่าตัวเองบรรลุ คือคนที่ยังอยู่ในฝัน เพียงแต่ฝันว่าได้ตื่นแล้วเท่านั้น เสียงลมพัดผ่านใบไผ่เบาๆ แสงแดดตกกระทบผิวน้ำ เกิดประกายระยิบระยับราวกับดวงดาว พระเซ็นพูดช้าๆ จำไว้เถิด ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องรู้เพิ่ม แต่คือสิ่งที่เจ้าต้องเลิกเป็นผู้รู้เสียก่อน ผู้รู้ไม่เคยเห็นธรรมะ เพราะธรรมะจะเห็นเองเมื่อไม่มีผู้รู้เหลืออยู่ พี่กันพยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหลเงียบๆ พี่ว่า ตอนนี้พี่เห็นแล้วค่ะ พระอาจารย์ เห็นว่าการไม่เห็นอะไรเลย มันกลับใกล้ความจริงที่สุด พระเซ็นยิ้มบาง ถูกแล้วพี่กัน เพราะเมื่อไม่มีใครเห็น ความจริงจะเห็นตัวมันเอง เสียงระฆังจากวัดไกลๆ ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ลมสงบลง เงาไม้สะท้อนในน้ำ ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งอยู่ชั่วขณะ แต่ในความนิ่งนั้นกลับมีบางสิ่งที่สว่างอยู่ โดยไม่ต้องมีคำพูดใดอธิบาย
น้ำยังคงไหลไม่ขาดตอน แสงแดดยามสายเริ่มลอดผ่านยอดไผ่ กลายเป็นลำแสงทองอ่อนตกลงมาบนผิวน้ำ พี่กันและน้าหน่องยังคงนั่งนิ่งอยู่ในความเงียบที่อบอุ่น พระเซ็นนั่งหลับตา มือถือถ้วยชาไผ่ไว้เบาๆ ไม่มีคำพูดใด แต่ความนิ่งนั้นกลับเต็มไปด้วยการสอนที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำ จนในที่สุดหน่องจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ยังมีความลังเลอยู่ พระอาจารย์ครับ เมื่อกี้ผมนั่งเงียบๆ แล้วจู่ๆใจก็สงบมาก เหมือนหายไปเลยครับ มันนิ่งจนไม่มีอะไรเลย แล้วอยู่ดีๆ ผมก็ดีใจ คิดว่าผมคงเข้าถึงธรรมะแล้ว แต่พอคิดเท่านั้น มันก็หายไปหมดเลยครับ พระเซ็นเปิดตาช้าๆ มองน้าหน่องด้วยสายตาเหมือนน้ำใส เจ้ารู้ไหมน้าหน่อง นั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนพลาด เมื่อเจ้ารู้ว่าใจสงบ เจ้าก็ไม่ได้สงบอีกต่อไปแล้ว เพราะเจ้ากลับมาเป็นคนดูความสงบนั้นอีกครั้ง หน่องหน้าเสีย นั้นตอนที่ผมรู้สึกว่ามันนิ่ง นั่นก็ยังไม่ใช่ใช่ไหมครับ พระเซ็นส่ายหน้าเบาๆ ไม่ใช่และไม่ไม่ใช่ มันเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของจิต มันผ่านมาและไปเหมือนลมที่พัดผ่านใบไผ่ ถ้าเจ้าพยายามจับลมไว้ เจ้าจะไม่เคยรู้ว่าลมมีอยู่ทุกที่ พี่กันยิ้มบาง พี่ว่าเข้าใจค่ะพระอาจารย์ คนส่วนใหญ่รวมทั้งพี่เองก็เหมือนกัน พอใจนิ่งนิดเดียวก็เรียบเรียกมันว่าบรรลุ ทั้งที่แค่คิดอย่างนั้น ใจเราก็ไม่ว่างแล้ว พระเซ็นหัวเราะเบาๆ ใช่แล้วพี่กัน ใจที่อยากว่าง มันไม่ว่างตั้งแต่เริ่ม เพราะความอยากเป็นการปรุงแต่งอย่างหนึ่ง เจ้าดูสิ ลำธารนี้มันไหล เพราะมันไม่อยากไหล มันแค่เป็นธรรมชาติของมัน หน่องหลุบตาลง แปลว่าความสงบจริงๆ ไม่ต้องรู้ว่ากำลังสงบอยู่ พระเซ็นตอบ ใช่แล้ว ความสงบจริงไม่รู้ว่ามันสงบ เหมือนสายลมที่ไม่รู้ว่ามันพัด หรือเหมือนแสงที่ไม่รู้ว่ามันส่อง ความสงบแท้ไม่ได้เกิดจากการฝึกให้สงบ แต่มาจากการเห็นว่าผู้ที่พยายามจะสงบนั้นไม่มีอยู่จริง พี่กันมองไปที่เงาในน้ำ เหมือนเราพยายามหยุดเงาให้หยุดไหว ทั้งที่จริงต้องปล่อยให้น้ำหยุดเอง พระเซ็นพยักหน้า เจ้าพูดได้ลึกมากพี่กัน ธรรมะไม่เคยเกิดจากความพยายาม แต่มันเผยขึ้นเมื่อความพยายามจางไป เหมือนเงาในน้ำที่หายไปเองเมื่อไม่แตะน้ำอีก หน่องนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงเบา ผมเข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ ผมยังอยากสงบ ยังอยากว่าง ยังอยากดี และนั่นแหละ ที่ทำให้ผมไม่ว่าง ไม่สงบ ไม่ดีจริงๆ พระเซ็นยิ้มบาง ถูกต้องแล้วนะหน่อง ธรรมะไม่ใช่การเป็นอะไร แต่มันคือการหมดความอยากเป็นทั้งหมด เพราะเมื่อไม่มีใครเหลือให้เป็น ผู้ที่อยากดีหรืออยากบรรลุก็สลาย เหลือเพียงธรรมะที่มันเป็นอยู่เสมอ เสียงลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไผ่หล่นลงบนผิวน้ำ หมุนวนอยู่ครู่หนึ่งก่อนลอยตามกระแสน้ำไป พระเซ็นมองตามและพูดช้าๆ ดูใบไผ่นั่นสิ มันไม่ได้พยายามไปไหน แต่มันก็ถึงที่ของมันเสมอ จิตของเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าไม่พยายามจะนิ่ง มันจะนิ่งเอง ถ้าไม่พยายามจะดี มันจะดีเอง เพราะมันไม่ถูกอะไรปิดบังอีก พี่กันพูดเบาๆ พระอาจารย์คะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่พยายามอยู่ พระเซ็นยิ้ม เมื่อเจ้าเลิกถาม เมื่อไม่มีคำถามใดเหลืออยู่ในใจ นั่นแหละคือคำตอบที่แท้จริง ทั้งสามคนนั่งนิ่ง เสียงลมสงบลง เหลือเพียงเสียงน้ำที่ไหลเบาๆ คล้ายเสียงลมหายใจของโลก พี่กันหลับตาเบาๆ ส่วนน้าหน่องมองใบไผ่ที่ลอยไปไกลด้วยแววตาสงบ พระเซ็นพูดปิดท้าย ตราบใดยังอยากสงบ เจ้าจะไม่พบมัน แต่เมื่อเจ้าลืมสงบ ความสงบจะโอบเจ้าทันที เพราะแท้จริงมันไม่เคยไปไหนเลย เสียงระฆังจากวัดดังขึ้นหนึ่งครั้ง หมอกค่อยๆเคลื่อนผ่านลำธาร ละลายทุกถ้อยคำของบทสนทนา เหลือเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องแปลอีกต่อไป
เสียงของป่าเริ่มนิ่งลงเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มเอน พระเซ็น พี่กัน และน้าหน่อง ยังคงอยู่ตรงริมธารเดิม แต่บรรยากาศเปลี่ยนไป แสงสีทองจากฟ้าส่องลอดผ่านไผ่ ลงมาทาบบนผืนน้ำ ราวกับผืนกระจกแห่งสัจจะน้าหน่องนั่งเงียบมองผิวน้ำที่สะท้อนเงาตัวเอง ใบหน้าเต็มไปด้วยความคิดบางอย่าง ก่อนพูดออกมาเบาๆว่า พระอาจารย์ครับ ผมเริ่มเข้าใจเรื่องการไม่พยายาม แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนตัวผมเองยังอยู่ ยังมีคนที่ต้องไม่พยายามอยู่ดี แล้วแบบนี้มันจะหลุดได้ยังไงครับ ถ้ายังมีผมที่ต้องไม่พยายามอยู่ พระเซ็นยกถ้วยชาไผ่ขึ้นช้าๆ ก่อนวางลงตรงหน้าพูดว่า
เพราะเจ้าพยายามจะไม่พยายามนั่นแหละ มันจึงยังไม่จบ ความพยายามที่ละเอียดที่สุด คือความพยายามที่จะไม่พยายาม ถ้าเจ้าดูดีๆ แม้ความคิดที่ว่าข้าควรว่าง ก็ยังเป็นการปรุงแต่ง พี่กันมองไปยังน้ำที่ไหล พระอาจารย์พูดถูกค่ะ พี่เองก็ยังเป็นแบบนั้น พอพยายามจะไม่คิดกลับยิ่งคิดหนักกว่าเดิม พออยากว่างกลับยิ่งแน่นกว่าเดิม พระเซ็นพยักหน้า เพราะเจ้าพยายามทำสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เหมือนเจ้าจะสั่งให้น้ำไหล แต่แท้จริงมันไหลอยู่แล้วโดยไม่ต้องสั่ง เจ้าทำแค่ไม่ขวางมันก็พอ น้าหน่องเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยแววตาลึก แปลว่าความว่างจริงๆ มันเกิดขึ้นตอนที่ไม่มีใครอยากว่าง มันเกิดเอง พระเซ็นหญิงบาง ใช่แล้วน้าหน่อง ความว่างที่แท้ไม่ได้เกิดจากความพยายาม แต่มันเผยขึ้นเมื่อความพยายามทั้งหมดสิ้นไป เจ้าจงดูเหมือนเจ้ามองเงาในน้ำ เมื่อหยุดพยายามจับเงา น้ำจะนิ่งเอง แล้วความจริงจะปรากฏในความนิ่งนั้น พี่กันถามต่อ งั้นพระอาจารย์คะ คนที่ฝึกภาวนา ฝึกสติ ฝึกนั่งสมาธิ อย่างตั้งใจ ก็ยังอยู่ในความพยายามเหรอคะ พระเซ็นหลับตา ไม่ใช่ว่าผิด แต่เป็นเพียงขั้นของการเรียนรู้ การฝึกเป็นเหมือนการกวาดฝุ่นออกจากกระจก แต่เมื่อกระจกใสแล้ว เจ้าจะไม่ต้องกวาดอีกต่อไป ถ้าเจ้ากวาดไปเรื่อยๆทั้งที่มันใสแล้ว เจ้าจะทำให้ฝุ่นเกิดใหม่จากความอยากสะอาดของเจ้าเอง น้าหน่องพยักหน้าช้าๆ แปลว่าแม้สติ ถ้าเรายึดมัน ก็กลายเป็นเครื่องพันธนาการอีกอย่างหนึ่ง
พระเซ็นเปิดตา ใช่แล้ว แม้ธรรมะถ้าถูกยึดไว้ก็กลายเป็นเครื่องขัง เจ้าไม่ต้องทิ้งธรรมะ แต่ต้องเห็นว่ามันก็แค่เครื่องชี้ทาง เมื่อถึงฝั่งแล้วเจ้าจะไม่แบกเรือไว้บนบก พี่กันหลับตา ยกมือสัมผัสอากาศเบาๆ เหมือนจะรับลม พี่รู้สึกเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่างค่ะพระอาจารย์ ความพ้นไม่ใช่การได้อะไรเพิ่ม แต่คือการเห็นว่าไม่มีอะไรต้องได้อีก พระเซ็นยิ้ม พูดได้ลึกมากพี่กัน ผู้ที่พ้นไม่ใช่คนที่รู้มากขึ้น แต่คือผู้ที่ไม่เหลือใครให้รู้ เพราะเมื่อไม่มีใครเหลือ ความจริงจะเปิดเผยโดยไม่ต้องขอ น้าหน่องพูดเสียงเบา แล้วสุดท้ายเราจะรู้ได้ยังไงครับพระอาจารย์ ว่ามันถึงจุดที่ไม่ต้องรู้ไม่ต้องพยายามแล้วจริงๆ พระเซ็นยิ้มบาง เมื่อเจ้าหยุดถาม เมื่อไม่มีคำถามใดเหลืออยู่ในใจ เจ้าจะรู้เอง เพราะคำถามทั้งหมดเกิดจากคนที่ยังหาอยู่ แต่ความจริงไม่มีคำตอบ เพราะมันอยู่ตรงหน้าตั้งแต่ต้น เสียงลมพัดผ่านไผ่อีกครั้ง ใหม่ไม้ปลิวตกลงมาลอยบนสายน้ำ พระเซ็นมองตาม เจ้ารู้ไหม ใบไม้ไม่เคยถามว่ามันจะตกไปไหน แต่มันก็ตกอย่างอิสระเสมอ ใจเจ้าก็เช่นนั้น ถ้าไม่ถามว่าจะพ้นเมื่อไหร่ มันก็พ้นอยู่แล้ว พี่กันยิ้มบาง บางทีพี่ว่าธรรมะอาจจะไม่ต้องอธิบายอีกต่อไปเลยค่ะพระอาจารย์ มันเหมือนเราแค่ต้องเงียบพอจะฟังสิ่งที่ไม่ต้องพูด พระเซ็นตอบเบาๆ ถูกแล้วพี่กัน เมื่อเงียบได้อย่างแท้จริง ธรรมะทั้งหมดจะพูดด้วยเสียงเดียว เสียงของความจริงที่ไม่มีผู้ฟัง เสียงระฆังจากวัดในหมู่บ้านไกลๆ ดังขึ้นยาวช้า แสงเย็นลอดผ่านป่าไผ่ จนทุกอย่างกลายเป็นสีทอง พระเซ็นยกถ้วยชาขึ้นอีกครั้ง เจ้าจงจำไว้นะหน่อง พี่กัน การพ้นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ แต่เป็นสิ่งที่เห็นว่าไม่มีใครต้องพ้น เมื่อเจ้ารู้เช่นนั้น ทุกลมหายใจจะกลายเป็นประตูของธรรมะ โดยไม่ต้องเปิด เสียงน้ำยังไหล ลมยังพัด เงาไม้สะท้อนในน้ำอย่างนิ่งสนิท ทั้งสามคนเงียบอยู่ในความสงบที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ความเงียบที่พูดชัดกว่าธรรมเทศนาใดๆ
เสียงของโลกเริ่มอ่อนลง ราวกับทุกสรรพสิ่งในป่าไผ่กำลังฟังอยู่เงียบๆ แสงสุดท้ายของวันทอดตัวลงบนสายน้ำเป็นเส้นทองบางๆ หมอกอ่อนจากลำธารลอยสูงขึ้น กลืนกับเงาไผ่ที่โยกช้าๆ พระเซ็นยังคงนั่งสงบ ดวงตาเหมือนทะเลที่ไม่หวั่นไหว พี่กันมองพระอาจารย์นิ่งๆ ส่วนน้าหน่องนั่งพิงต้นไม้ เหมือนคนที่ปล่อยวางแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังมีบางอย่างในใจที่ไม่หมด เขาจึงพูดขึ้นด้วยเสียงเบา พระอาจารย์ครับ ผมเริ่มเห็นแล้วว่าความพยายามมันขังตัวเอง แต่ตอนนี้ผมกลับกลัวครับ กลัวว่าถ้าผมไม่พยายามเลย ผมจะเฉื่อย จะหลง จะกลายเป็นคนไม่สนอะไรเลย พระเซ็นเปิดตาช้าๆ ยิ้มบาง เจ้ากลัว เพราะยังไม่เห็นความต่างระหว่างการไม่ทำกับการไม่ยึด การไม่พยายามไม่ได้แปลว่าไม่เคลื่อนไหว แต่มันหมายถึงการเคลื่อนไหวโดยไม่มีกิเลสพาเดิน พี่กันพูดต่อ เหมือนลำธารที่ไหล แต่ไม่ได้เลือกจะไหล มันแค่เป็นมัน พระเซ็นพยักหน้า ใช่แล้วพี่กัน ธรรมะที่แท้คือการไหลของชีวิตโดยไม่มีผู้ไหล เมื่อไม่มีผู้ทำ การทำก็เป็นธรรมะเอง เจ้าลองดูเถอะ นกมันบินโดยไม่คิดจะบิน ดอกไม้บานโดยไม่ตั้งใจจะบาน ทุกอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องปรุง หน่องมองลงที่ผิวน้ำ เห็นเงาของตัวเองสั่นไหว พระอาจารย์ครับ ผมเริ่มเข้าใจว่าแม้การปฏิบัติก็กลายเป็นกับดัก ถ้าเรายังคิดว่ามีผู้ปฏิบัติ พระเซ็นยิ้มบาง ใช่แล้วนะหน่อง คนส่วนใหญ่ตกอยู่ในกับดักของความดี พวกเขาคิดว่ากำลังหลุดจากโลก แต่จริงๆยังหมุนอยู่ในวงกลมของตนเอง ธรรมะไม่ได้พาเจ้าหนีจากโลก แต่มันพาเจ้ากลับมาอยู่กับโลกอย่างอิสระ พี่กันพูดเสียงอ่อนโยน พี่ว่าพี่เริ่มเข้าใจค่ะพระอาจารย์ ว่าธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือชีวิต แต่คือชีวิตที่เราเลิกวาดเส้นแบ่งว่ามันต้องเป็นอย่างไร
พระเซ็นพยักหน้า ถูกแล้วพี่กัน เมื่อเจ้าเลือกแบ่งแยกระหว่างธรรมะกับชีวิต ระหว่างดีและชั่ว ระหว่างพ้นกับไม่พ้น เจ้าได้กลับบ้านแล้วหน่องถามเสียงเบา แต่พระอาจารย์ครับ เราจะอยู่ในโลกนี้ยังไง โดยไม่แยกดีชั่ว ไม่ตกไปเป็นคนไม่สนใจอะไรเลย พระเซ็นมองไปยังผิวน้ำน้าหน่อง เมื่อเจ้ารู้จักดีและชั่วอย่างแท้จริง เจ้าจะไม่ต้องเลือกข้างอีกต่อไป เพราะจะเห็นว่าทั้งคู่ต่างเกิดจากเหตุเดียวกัน คนที่เข้าใจธรรมะไม่ได้อยู่เหนือโลก แต่เดินอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกกลืน พี่กันหันไปมองสายน้ำ พี่ว่าเข้าใจแล้วค่ะ พระอาจารย์ เราไม่ได้ต้องหลุดพ้นไปที่ไหน แค่ต้องเห็นว่าทุกอย่างมันพ้นอยู่แล้ว พระเซ็นหัวเราะเบาๆ เจ้าพูดได้งามมากพี่กัน ไม่มีใครต้องพ้น เพราะไม่มีใครถูกขัง ความหลงคือการคิดว่ามีคุกอยู่ แต่เมื่อเจ้ามองตรงๆ จะเห็นว่าประตูมันเปิดอยู่เสมอ เพียงแต่เจ้าไม่เคยออก เพราะมัวแต่หากุญแจที่ไม่มีจริง หน่องเงียบไปนาน ก่อนยกมือไหว้ พระอาจารย์ครับ ผมไม่รู้ว่าผมบรรลุหรือยัง แต่ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ ผมไม่ต้องหาคำตอบนั้นอีกต่อไป พระเซ็นยิ้ม นั่นแหละนะหน่อง เจ้ากำลังเข้าใกล้สิ่งที่ไม่มีใครเข้าใกล้ เพราะไม่มีทางใดจะถึง มันอยู่ตรงนี้เสมอ เพียงแต่เจ้าหยุดพอที่จะเห็นมัน เสียงลมพัดผ่านยอดไผ่เป็นระลอกสุดท้าย ก่อนจะสงบ เสียงระฆังจากวัดไกลๆ ดังขึ้นช้าๆ ละลายไปกับแสงสุดท้ายของวัน พระเซ็นพูดเบาๆ เจ้าจงจำไว้ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องเดินหา มันคือสิ่งที่เดินอยู่กับเจ้าในทุกก้าว แม้ในก้าวที่เจ้าคิดว่าหลง พี่กันยิ้ม พระอาจารย์คะ ธรรมะที่แท้คงไม่ใช่สิ่งที่เข้าใจ แต่เป็นสิ่งที่อยู่กับเรา แม้ตอนเราไม่เข้าใจ พระเซ็นพยักหน้า ถูกแล้วพี่กัน เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เจ้ารู้ แต่มันอยู่ในสิ่งที่เจ้ารู้ว่า รู้ไปหมดแล้ว แต่ยังนิ่งพอจะไม่พูด เงาไผ่ยาวลงบนสายน้ำ เสียงโลกค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงน้ำที่ไหลไม่หยุด เหมือนธรรมะที่ไม่เคยหยุดสอน แม้ไม่มีใครพูด พระเซ็นพูดปิดท้ายเบาๆ เมื่อไม่มีผู้บรรลุ ไม่มีผู้หลง ไม่มีผู้รู้ เหลือเพียงสิ่งเดียว คือความจริงที่มันเป็นของมันเอง หมอกบาง เคลื่อนผ่าน แสงสุดท้ายดับลงช้าๆ เหมือนทุกสิ่งกลับสู่ที่เดิม แต่ภายในของทั้งสามกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในความเงียบนั้น เสียงของ อี พี ถัดไปกำลังเริ่มขึ้น